สวัสดีเช้าวันที่2จากหน้าที่พักค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ อย่างแรกต้องไปหาข้าวเช้ากินกันก่อน ก็คือร้านอาหารอินเดียนะคะ ที่เราทานเมื่อเย็นนี้ เมื่อคืนนี้ เช้านี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ แสงแดดอบอุ่นแล้วด้วย เพราะว่าแอร์ในห้องเย็นมากเลย มงก๊ก ติ่มซำเปิด 24 ชั่วโมง
ทานข้าวเช้าเสร็จแล้วเราก็ขึ้นรถเมล์สาย 100 เพื่อไปลงที่ป้ายฮาร์เบอร์ฟอร์ตค่ะ วันนี้อากาศสดใสเหมาะแก่การท่องเที่ยวมาก เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเกาะ sentosa โดยการขึ้นกระเช้าลอยฟ้าข้ามไปกันค่ะ ระหว่างนี้เราก็นั่งรถเมล์ชมวิวสองข้างทางของสิงคโปร์ไปด้วยกันนะคะ ระหว่างทางไปที่ป้ายฮาร์เบอร์ฟรอนต์รถเมล์จะขับผ่านบริเวณอ่าวมารีนาทำให้เราได้เห็นวิวสวยๆบริเวณแถวนี้อีกครั้งค่ะ
พอเราลงป้ายรถเมล์แล้วนะคะ เราก็เดินย้อนกลับไปทาง Vivo City นิดนึงค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปที่ตึก Harbor Front กันนะคะ เพื่อที่จะไปขึ้นกระเช้า ข้ามไปเกาะ sentosa ค่ะ กระเช้า ไปขึ้นกันเถอะ มาถึงตึกนะคะ ก็จะมีป้ายบอกค่ะ ว่าไปขึ้น cable car ทางไหน ก็เดินตามป้ายไปเลยนะคะ สำหรับใครยังไม่มี ticket ก็สามารถซื้อตรงนี้ได้นะคะ แต่เราจองผ่านแอปมาแล้วค่ะ เพื่อไปที่ จุดขึ้น cable car ชึบ
จุดที่เรามาขึ้นกระเช้านะคะ เรียกว่าสถานีฮาร์เบอร์ฟรอนต์ค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดกึ่งกลางระหว่างสถานีเมาท์ฟาเบอร์กับ sentosa นะคะ โดยเราทำการซื้อตั๋วกับแอป KKday ค่ะ ก่อนมาอยู่ที่คนละ 700 กว่าบาท ซึ่งจะประหยัดกว่ามาซื้อตั๋วที่ข้างหน้านิดหน่อยค่ะ โดยมาถึงจุดนี้เราก็จะเอา QR code ในแอปนะคะ ให้กับเจ้าหน้าที่สแกน เมื่อเจ้าหน้าที่สแกนแล้วเราก็สามารถขึ้นไปนั่งกระเช้าได้เลยค่ะ
เราจะพาพี่ต้อมไปหวาดเสียวกับรถ cable car อีกแล้วค่ะ พร้อมไหมคะ คือเกาะ sentosa จ้า เรากำลังข้ามไป นู่น Universal เห็นไหมทุกคน นี่ตรงนี้คือ Universal แล้วก็นอกจาก Universal เราก็ยังมีจุดท่องเที่ยวอีกหลาย ๆ ที่นะคะบนเกาะเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันค่ะ มีสวนน้ำโรงแรมนะคะ แล้วก็มีอะไรมั่งเนี่ย เยอะแยะเลย แล้วก็ มีทะเล ต้นไม้ก็เยอะ โรงแรมก็เยอะนู่นเห็นไหมลูกโลก Universal นู่นลูกโลก ขึ้นปุ๊บ ได้รูปปั๊บ ไหนสวยไหมเนี่ย แน่สนใจรูปเราไหมคะ สวยหรือเปล่า ดูก่อน
พอมาถึงเกาะ sentosa เราก็เดินอีกนิดนึงนะคะ เพื่อไปขึ้นกระเช้าสาย sentosa ที่วิ่งเฉพาะในเกาะค่ะ โดยสถานีที่เราเดินมาขึ้นชื่อว่าสถานี อิมเบียนลุคเอาท์ เป็นสถานีกึ่งกลางค่ะ พอมาถึงเราก็ขึ้นบันไดเลื่อนต่อไปเพื่อนั่งกระเช้าที่จะวิ่งไปสถานีเมอร์ไลออนนะคะ จุดแรกที่เราจะไปถ่ายรูปที่สถานีเมอร์ไลออนก็คือหน้าสวนสนุกยูนิเวอร์แซลค่ะ
นี่ อันนี้ก็จะเล็กกว่าอันเมื่อกี้หน่อยไหมหรือเท่ากัน
ไม่เล็กเท่ากัน แต่ถ้าไม่มีอันนี้ ไม่มีโฆษณาและจอทีวี
จอทีวี วิวทะเลสวยมาก นี่เดี๋ยวเราก็จะถึงแล้วเห็นไหม อันนี้พาลงข้างล่าง อย่างนี้ แล้วก็เดินต่อ เดี๋ยวเราเดินต่อ
จากสถานีเมอร์ไลออนเราก็สามารถเดินไปที่บริเวณด้านหน้าสวนสนุกยูนิเวอร์แซลได้เลยนะคะ แต่ความอยากลองนั่งรถราง เราก็เลยมาขึ้นรถรางที่สถานีที่อยู่ใกล้ๆกันค่ะ โดยสถานีที่เรามาขึ้นนะคะ ชื่อว่าอิมเบียค่ะ แล้วเราก็จะนั่งไป1สถานีเพื่อลงสถานีรีสอร์ทเวิลด์ค่ะ สำหรับการนั่งรถรางภายในเกาะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แต่จะมีค่าใช้จ่ายถ้าคุณนั่งข้ามจาก Vivo City มายัง sentosa ค่ะ สถานีรถรางก็จะมี 4 สถานีด้วยกัน มี Vivo City Resort World Imbiah แล้วก็ Beach ค่ะ อยู่บนรถรางไม่ถึง 3 นาทีนะคะ เราก็มาถึงสถานี Resort World กันแล้วค่ะ
ส่วนที่เรียกว่า Resort World Sentosa นะคะ ก็จะมีทั้งคาสิโน มีโรงแรม แล้วก็จะมีส่วนที่เรียกว่า Universal Studio ด้วยค่ะ เราพาช้อปปิ้งรอบๆลูกโลก Universal ก่อนนะคะ พาเข้าไปดูร้านต่างๆ อันนี้ก็เป็นร้านช็อกโกแลตเฮอร์ชี่ นี่ โอ้เย็น เยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดเด็กเล็ก ตุ๊กตา หมอนเฮอร์ชี่ แก้วน้ำ เราก็พาไปดูในเลโก้กันต่อเลย ตาดา
แอนท์แมน
เออ นี่เยอะเลย
ใช่แล้วก็แอนท์แมน
นี่โซนแฮร์รี่พอตเตอร์ก็มีนะคะ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย เยอะไปหมด นี่เจ๋งอะ ชายทอมมี่กำลังต่อเป็นรูปอะไรคะ เจ๋งอะ เลโก้ต่อเป็นน้องสิงคโปร์เลยอู้สุดยอดเมอร์ไลออน
ไลออน
โอ้มันดูมีมิติด้วยเนาะเธอเนาะทีเล็กจูราสสิกเวิลด์บลู เจ๋งว่ะ
โอ้มีอะไรมั่งมีรถราง มีเลโก้ซิตี้ดินเนอร์ มีร่องเรือ มีกระเช้า นี่แล้วก็มีสวนป่า และมีโลกใต้น้ำด้วยนะคะ ที่ทุกคนได้ไปชื่นชมความมหัศจรรย์
ถ่ายรูปกับป้ายกันเถอะ <laughs> กระต่ายหลายสีมากเลย น่ารักน่ารัก ใส่แว่นด้วยอย่างเท่เราจะ เดินนะคะ ดู รีสอร์ทเวิลด์โซนนี้ เพื่อไปยัง cable car แล้วก็ต่อไปที่ส่วน beach เดินจากน้ำพุนะคะ ข้ามสะพาน ไปนิดหนึ่ง จริงระหว่างขึ้น cable car กับ เดินก็ นิดเดียวไม่ถึง 300 เมตร <laughs> ก็จะขึ้น cable car ไปยังส่วนที่เรียกว่า ซิโลซาบีช สภาพวันนี้นะคะ แต่ <laughs> กระเป๋าหนักด้วยนะคะ นักเดินทางหนุ่มของเรา นี่กำลังขึ้นนะคะ เรากำลังจะขึ้นกระเช้านะคะ แล้วก็ไปยังส่วนที่เป็นทะเลกันค่ะ ร้อนมากเลยวันนี้อบอ้าวสุดๆ
นะ หลังจากคุณขึ้นกระเช้าแล้วก็จะมีคนแอบถ่ายรูปคุณไม่แอบหรอกเขาขอถ่ายหลังจากลงกระเช้าแล้วก็จะมานี่มาขายคุณเขาจะบอกว่าอันนี้45 ดอลลาร์นะจ๊ะ
แล้วก็มีอันหนึ่งที่เป็นกรอบรูป
นี่อันนึงเป็นกรอบรูปเป็นรูปนี้แหละ
ใส่รูปอย่างเงี้ยแหละ กรอบรูปอีก45
เออ
ดอลลาร์
เป็น90 ดอลลาร์นะ
ถ้าเอาคู่กันเหลือ80 ดอลลาร์
80 ดอลลาร์เราบอกไม่เอาเราเอานี่อันเดียวงั้น45 ดอลลาร์จ้าพอไปที่
โอเคแล้วก็พาไปที่เคาน์เตอร์เช็คบิล
แคชเชียร์ ก็จะมีไอ้บางตัวหนึ่งแม่งขายของ มันก็จะลดราคาเลยเอาอันนี้45นะแต่ถ้าเอานี้ด้วยเนี่ยใส่กรอบธรรมดาเนี่ย
เนี่ยใส่กรอบธรรมดาด้วย แล้วก็ไม่
เอา 60
แล้วก็มีกรอบรูปอีกตอนแรกอ่ะ
มีกรอบรูปเล็กๆอีก
ไม่ใช่กรอบรูปใหญ่ๆอ่ะ ที่เป็น80อ่ะ
อันนี้ไง
ตอนแรกอ่ะที่เป็น80อ่ะ
เออ
บอกว่าลดให้เหลือ60
อ่า
แถมรูปด้วย2อันเป็นกรอบเล็กๆ magnet แล้วก็รูปใหญ่ด้วย80เอาไหม แล้วก็บอกว่าไม่เอาค่ะ เอาอันเดียว
เอาเนี่ยเดียว
แล้วบอกว่า เออ เอา งั้นเอาอันนี้ แล้วก็กรอบรูปเล็กๆ2อันเนี้ย แล้วก็รูปใหญ่อีกอันนึงเนี่ย เขาเอาแค่50เอาไหม แล้วก็บอกไม่เอาค่ะ เราจะเอาอันนี้อันเดียว สุดท้ายเราก็เคยได้กรอบรูปอันแถมเขามา แล้วก็กรอบรูปเล็กๆที่อยู่ในกรอบรูป magnet แล้วก็อันนี้ในราคา45
แล้วผมคิดว่าถ้าเราไม่เอาเลยจริงๆเนี่ย
เหรียญ เขาจะลดได้อีก
ผมว่ามันจะคิดเราอย่างเนี้ยกับรูปเล็กๆเนี่ยไม่มีไอ้ลูกนี้นะ
เออ
รูปเล็กๆเนี่ย
เออ
ไม่เต็มที่ไม่เกิน10 เหรียญ
เอออาจจะเป็นไปได้
เพราะมันก็คงต้องทำลายทิ้ง
เออ
มันก็คงเอาค่าฟิล์มค่ากระดาษอัดมาคืน
เออ ถ้าเราไม่เอาลูกบอลนะนะ
เป็นเงินพันกว่าบาทนะไอ้ของแค่เนี้ย
แต่ขายเก่งมาก อันนี้ที่ถ่ายให้ดูเนี่ย คือจะบอกว่าขายเก่งมาก ต่อลดแล้วลดอีก จะให้เราเอาให้ได้
ไอ้บังไอ้สัตว์ พันกว่าบาท1,300อ่ะเนี่ยหมดเนี่ย
ที่ระลึก เขาเรียกของที่ระลึกไง
เอาออกได้ด้วยอ่ะเนี่ย
เป็นสโนว์โกรเปลี่ยนรูปได้ เปลี่ยนรูปได้
เป็นรูปได้เอารูปอะไรใส่ก็ได้
เออ เผื่อเลิกกับพี่ต้อมก็ยังมีประโยชน์อยู่
มันมีเอาไว้ทับกระดาษ
แล้วเราก็มาตรงกลาง แล้วเราก็ไปกันต่อนะคะ ไม่ลง เพื่อไปยัง บีช เราจะพาไปดูทะเลของสิงคโปร์กันนะ ว่าจะน่าเที่ยวเหมือนของที่ประเทศไทยหรือเปล่า โอ้โห นี่สูงมากเลยอะทุกคน อย่างเสียว ตรงนี้นะคะ เราแทบจะมองเห็นรอบเกาะ sentosa เลยนะคะ นี่ สบายมาก ทะเลแสนงาม ก็มาถึงซิโลโซบีชค่ะ แต่ว่าไม่น่าจะได้รูปสวยๆ เพราะเขากำลังตั้งเต็นท์จัดงานอะไรไม่รู้ มีรถเมล์ให้นั่ง
นั่งชมอย่างนี้เหรอ
ใช่ เล่นน้ำทะเล นี่คือชายหาดนะคะ และนี่ก็คือหาดทราย <laughs> จะพูดทำไม ดูทะเลเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกลับไป หาข้าวกลางวันกินในเมืองกันค่ะ ที่กระเช้ากลับเหมือนเดิม เลย เลยนะคะ ใครมา sentosa ก็มาลองดู ทะเลของสิงคโปร์ดูนะคะชายหาด
แต่มาดูแม่งเหนื่อย
ขา วยาว
ไม่มีเหี้ยอะไรเหมือนพัทยาเหมือนระยองเหมือนแกนนะ ออกกระดองมาสักไกล
ยิ่งกว่าอีกเพราะว่ามีแต่เต็มไปด้วยเรือดูดิ มีแต่เรือใหญ่ๆเต็มไปหมดจะเล่นน้ำไงวะเนี่ย ซื้อของฝากจากเกาะ sentosa กันจ้ะ เอ๊ะเอาอะไรดี โอ้แพงมาก แนะนำแพงมาก นี่ดูของที่ระลึกจากเกาะ sentosa เรานั่งกับ sentosa มานะคะ เราก็ยังไม่ลงที่ฮาร์เบอร์พอร์ต เราจะไปต่อกันที่เมาท์ฟาโบ แต่ไม่ลงนะคะ นั่งเล่นๆ ดูวิวไป ไหนๆก็ซื้อแล้ว แล้วก็เสียตังค่ารูปให้กับ พี่บังแล้วก็เลยต้องเอาให้คุ้มนิดนึง cable car กลับแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อในเมืองสิงคโปร์ค่ะ เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรให้ท่องเที่ยวกันอีกนะจ๊ะ
บายบายเด็ก
บ๊ายบายคุณครู นายกต้อมมาดูงานที่ประเทศสิงคโปร์แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ อยากจะเอาอะไรกลับไปพัฒนาประเทศชาติของเราบ้างคะ
ผมอยากเอาเรื่องสื่อสารมวลชน กลับไป
ที่นี่เขาดีกว่าประเทศเรายังไงคะ ที่เราคิดว่าเราจะพัฒนาให้เท่าเทียมกับของเขา
สมัยก่อนผมได้ยินเรื่องการไม่ใช้เงินสด สังคมไม่มีเงินสด ผมก็ไม่เชื่อว่ามันเกิดขึ้นได้
อ่า
ผมรู้สึกแอนตี้มากกับการไม่ใช้เงินสด แต่เมื่อผมมาดูงานที่นี่แล้ว ผมรู้สึกว่า มันเกิดขึ้นได้ แค่อธิบายให้คนหมู่มากเข้าใจ
คิดว่าประเทศไทยคนจะไม่ต้องใช้เงินสดในการขึ้นรถเมล์ได้ใช่ไหมคะ
อธิบาย ถูกต้อง ในเมื่อบัตรประชาชนเป็น smart card แล้วกลัวอะไรอ่ะ เอาให้เกิดประโยชน์สิ smart card ไม่ใช่ว่ายังต้องถ่ายสำเนาบัตรประชาชนไปเฉยเลย ที่เนี่ยเขาไม่ใช้เงินสดกันแล้ว แล้ว รถเมล์ก็ไม่ต้องใช้เงินสด
อ่า
แล้วถามว่าจะมีคนตกงานอีกหลายพันคนไหม เจ้าหน้าที่เก็บเงินเก็บตั๋วรถ ก็โยกเขาไปทำตำแหน่งอื่นสิ เติมเงินไหม ใช่ไหม ให้ความรู้เกี่ยวกับ คนอื่นไหม กับลูกค้าหรือเปล่า เนี่ย รถเมล์เขาน่านั่งจะตาย
ไป Garden by the Bay กันนะคะ อีกค่ะ หาที่นั่งค่ะ นี่ค่ะน้ำพุด้วย ขอให้ความร่ำรวยเข้าสู่เรา ขอให้ความร่ำรวยเข้าสู่เรา ขอให้เรามีแต่เงินไหลเข้ามา นี่นะคะ เราก็ กำลังจะเดินไป Garden by the Bay ทางนี้ คือโซนที่เราอยู่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ เชื่อมต่อกับ มารีนาเบย์แซนด์อันนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินไปตรงนี้กันที่ชื่อว่า Super Tree Grove ค่ะ ตรงนี้ก็จริงๆจะมีหลายโซนเลยนะคะ มีทั้งโซนฟรีแล้วก็เสียเงิน นี่ เป็นสะพาน ข้ามไปหาต้นไม้ยักษ์ เราจะมองเห็นอะไรนะ ชิงช้าสวรรค์ <laughs> เดินต่อ หันมาหน่อย บ๊ายบาย มาแล้ว เข้าไปดูกัน ลง ไปเดินดูชม อุ้ยเขาแบบสวยมากเลยเนาะ ดูตรงนี้ที่ร่มรื่นมากเลย โห สุดยอดไปเลยค่ะ ประทับใจมากจริง เหมือนมาเดินชมสวนดอกไม้ คือเวลี่ตาสมากจริงๆทุกคน บอกเลยไม่คิดว่ามันจะสวยขนาดนี้ อลังการขนาดนี้ตอนที่ว่าจะมานะ ก็เห็นแค่เขามากัน แต่ว่าพอมาจริงๆเรารู้สึกว่าแบบคุ้มค่ากับการมาอยู่ มันแบบ <tsk> สวยจริงอ่ะ มันมหัศจรรย์ มันแปลก ต้นไม้เยอะมาก ไม่รู้ปลูกกันยังไง <laughs> ปลูกกันยังไงถามจริงๆ คือพวกนี้เขาสร้างมาหมดเลยนะ มันไม่ได้แบบเป็นของเดิมนะ มันเป็นป่าที่ถูกสร้างขึ้นมา มันเลยแบบ สุดยอด ก็คือ Nutrient Cycle in Soil นะคะ อธิบายถึง เขาเรียกว่าธาตุอาหารต่างๆในวงจรของดินและโลกใบนี้ ต้นไม้เติบโตได้จากแร่ธาตุในผืนแผ่นดินนะคะ ทำให้ต้นไม้เติบโตขึ้น รวมถึงมีอากาศและน้ำด้วย เติบโตขึ้นมาเป็นแบบนี้ค่ะ เดินเดินเดินตรงและแต่ละที่นั่งนะคะ เขาก็จะให้ความรู้ของคนที่มาเที่ยวด้วยนะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นพูดถึงเรื่องห่วงโซ่อาหารนะคะ ว่าธรรมชาติเนี่ยมันสร้างความสมดุลให้กับสรรพสิ่งอย่างไร ก็คือไม่ได้ให้มาเที่ยวสวยงามเฉยๆเนาะ แต่ก็ยังมีความรู้ให้ด้วย ก็คือโซนสวนอินเดียการ์เด้นนะคะ ก็จะมีอูฐมีสิงโตแล้วก็มีช้าง ตรงกลางนี่เหมือนต้นโพแต่ไม่ใช่ใช่ไหม คือต้นอะไรไม่รู้อ่ะ ต้นไทรเหรอ เนี่ยแล้วตรงนี้เขาก็จะแยกออกมาถ้ามองจากมุมข้างบนก็จะเป็นสัญลักษณ์เหมือนแบบภาพวาดของชาวอินเดียนะ เขาเก๋ๆดี นี่นี่นี่แบบนี้ แบบชาวอินเดียแบบนี้ค่ะ นี่ ไปนะคะก็จะเป็นโซน Chinese Garden ค่ะ นี่ทะลุอุโมงค์ไป ก็จะเจอหิน รูปทรงแบบต่างๆ แปลกๆ เก๋มาก เป็นแบบนี้ไง นี่เดี๋ยวเราจะทะลุสวนจีน ออกมา นี่รูปอะไรเนี่ย
ช้าง
กระต่าย
ช้างดูยังไงเป็นกระต่าย
อ่ะไหนงา
นี่งวง นี่หู
แล้วไหนงา
ช้างไม่มีงาก็มี
กระต่าย นี่หน้ากระต่าย นี่หูกระต่าย นี่ตัวกระต่าย นี่ตากระต่ายกลมๆ นั่นหูกระต่าย นั่นตัวกระต่าย และนี่ก็คือหางกระต่าย เพราะ Google บอกว่าเดิน 23 นาที <laughs> เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่ ขึ้นรถเมล์กลับโรงแรมกันนะจ๊ะ ซึ่งก็จะผ่าน จุดเดิมเมื่อวานที่เรามา อีกหนึ่งรอบ นี่คือเหนือน้ำพุ ที่เราดูเมื่อวานนี้นะคะ
ปีกเขาสุดยอดมากเลย
โอ้หนามากเลยอ่ะ
เออดูรอยต่อ
อ๋อ ทำไมวันนี้น้ำพุไม่ไหลอ่ะ
ยังไม่ถึงเวลา
6 โมงแล้ว
6:15ไม่ใช่
ก็กลับมาตรงนี้อีกครั้งไปดูตึกหลุยส์วิกตองกันดีกว่า
นู่นไปนู่น
เก็บตก นะคะ เรากำลังนั่งรอรถเมล์กลับคอนโดนะ เหนื่อยมากเลย แล้วก็ มันไม่ค่อยร้อนอ่ะ แต่มันอบอ้าวเนาะ อ้าว
ใช่
เพราะว่าต้นไม้เยอะ แต่ว่าความชื้นสูง เดี๋ยวไงไปเจอกันที่โรงแรมนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้จะพาไปกินของอร่อย
สุบานเลยเมื่อวาน 3 วัน
นี่ดูเรียนบอย มีร้านขายผลไม้เยอะมากเลยแถวเนี้ย สวยๆทั้งนั้นเลย อรุณสวัสดิ์เช้าวันสุดท้ายที่สิงคโปร์ค่ะ อันนี้เราก็ออกจากที่พักตอนประมาณ8 โมงกว่านะคะ ขึ้นเครื่องรอบบ่าย 2กว่าค่ะ เดี๋ยวเราจะไปใช้ชีวิตอยู่ในสนามบินชางงีกันนะคะจนกว่าจะขึ้นเครื่อง แต่ก่อนหน้านี้เราก็จะไปกินอาหารเช้าร้านเดิมค่ะ เป็นวันที่3ที่เราไปกินร้านนี้เพราะมันอร่อยมาก ใครมาสิงคโปร์นะคะ แล้วก็พักแถวเกลังเราก็แนะนำเลยนะคะ ร้านนี้ก็คือ รสชาติดีนะคะ ใครชอบกินแบบ จืดๆร้อนๆ แล้วก็มีเป็นแบบบะหมี่ให้เลือกหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองมาทานกันได้จ้ะ เดี๋ยวไปดูที่ร้านกันอีกเลย มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม
กินอิ่มแล้วเราก็เดินทางขึ้นรถไฟไปที่สนามบินชางงีกันค่ะ การเดินทางก็เหมือนเดิมเลย ขึ้นจากสถานีอาจูนายไปลงธนามิลาส แล้วก็ต่อรถไฟอีกขบวนไปที่สนามบินค่ะ
ต้องเป็นตรงนั้นแน่ๆเลยที่เป็นโดมๆอ่ะ สวยงามมาก เย็นสบายแล้ว ก็มาถึงแล้วค่ะ จีเวล เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในจะสวยงามอลังการแค่ไหน พาเข้าไปดูห้องน้ำ บริเวณชีเวลกันก่อนค่ะ สวยงามมากเลยนะคะเนี่ย
มีเพลงบรรเลงให้ฟังด้วยตรงนี้ก็สามารถมองเห็นวิวด้วยค่ะ
แต่งสวยงามนะคะ แต่ว่าไม่มีที่ฉีดก้นเหมือนเดิม สวยแล้วอะเราไปดูตรงที่เป็นน้ำตกกันเลยค่ะ โอ้ย ต้นไม้เยอะมาก
ต้นไม้จริงจริงเนาะ เขาไม่เอาต้นไม้ออกโอ้
แล้วแบบมีรถไฟขับผ่านด้วยอ่ะ Amazing
เนี่ยเปิดน้ำแล้ว
นี่น้ำมันจะลงมาจากตรงนู้นเลย
ไม่ น้ำมันเปิดไง
อ๋อ เดี๋ยวมันจะมาเหรอ
เดี๋ยวเขาเริ่มเปิด
ความยิ่งใหญ่อลังการ ใช่ มันใหญ่โตมาก แล้วก็แบบสวยงามร่มรื่นมากเป็นไงคะคุณมัมมี่พี่เสด็จไหมเดี๋ยวรอน้ำมาก่อน โอ้ดูดูคนมาเที่ยวกันเต็มเลย เดินส่องน้ำตกน้อยๆไปก่อน เดี๋ยวรอน้ำตกใหญ่ มีน้ำตกน้อยๆระหว่างทาง ทางเดินที่ขึ้นไป มันเป็นต้นไม้จริงนะทุกคน ไม่ใช่ต้นไม้แบบประดับปลอมๆนะ ก็คืออลังเวอร์มาก นี่ก็เป็นทางรถไฟไม่ใช่รถไฟนะวิ่งผ่านนะ
นี่เราจะพาขึ้นไป ชั้นบนสุดนะคะของจีเวล ข้างบนนี่ก็จะเป็นแบบกระจกนะ แล้วก็เป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ เหมือนที่เราเห็นข้างนอก แล้วก็มีแสงแดดเข้ามาได้ด้วย ตรงนี้เหมือนจะเป็นแบบว่าคาเฟ่แบบเหมือนทำเป็น outdoor แต่จริงๆอยู่ในร่ม เยอะมาก นี่สวยมากเลยอะทุกคน งานสถาปัตยกรรมก็คือเลิศชนะเลิศ โอ้มากว้าอยากเห็นน้ำตกตกลงมาจังเลย
ตรงนี้มันร้อน มาแล้ว
อะไรรถไฟหุ้ยสวย นี่ ทุกคนเก็บวิวสวยๆมาฝากกันจ้า โอ้ bye bye เธอ bye bye คนในรถไฟ เห็นเราไหม <laughs> ไม่มีใครเลยเหรอ ก็จะเป็นจุดที่เชื่อมต่อไปยังสนามบินนะคะ ใช่ใช่ แล้วก็ตรงที่นอกจากโซนต้นไม้ดอกไม้ก็จะมีพวกร้านค้าร้านอาหารต่างๆ
ข้างเขาหน้าเดิมมากเลยนะ
ค่ะเราก็นั่งอยู่ตรง อะคริลิกที่น้ำมันจะตกลงมาแล้วก็กระจุยโซ่นะคะ ให้ทุกคนจินตนาการนะคะ ของกินเยอะมากเลยนะคะ มีให้เลือกหลากหลายราคาก็ไม่แพงด้วยดีงามพระราม8ตกลงมาแล้วคนเยอะมาก สวยมาก ทุกคนตื่นเต้นกันมากเลยค่ะ เพราะว่ามันสวยจริงๆนะเนี่ย กินเช็คเสร็จนะคะ ก็มาขึ้นรถบัสไปที่ Terminal 4ได้เลยค่ะ เห็นไหมเขาจะเขียนไว้ให้ นี่ไม่ต้องเดินไกล ก็คือ ขากลับนะคะ ใน Terminal 4 นี้ก็มีของให้ซื้อเยอะนะ แล้วก็มี food court ด้วยสะดวกสบายมากเลยค่ะ มาใช้เงินกันก่อนกลับให้หมดกระเป๋าตังค์กันไปเลย สวยมากเลยนะคะ ในสนามบินเขาอะตกแต่งเป็นแบบ สมัยก่อนอะเธอมุมเนี้ยสวย เรานั่งไหม นี่ดูทุกคนสวยงามมาก แล้วเราก็แวะซื้อของฝากนะคะ อันนี้ก็จะมีของฝากหลาย ๆ อย่างที่ขึ้นชื่อของที่นี่เลย อันนี้เป็นพวกหมูแผ่นหมูหยองนะ ขนมจากโอชังกี้
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันมาจนจบนะคะ หวังว่าจะสนุกเหมือนได้ไปเที่ยวด้วยกันนะ สวัสดีค่ะ